สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้กับวันที่ 14 สิงหาค่ะ 2563 ฝนตกทั้งวัน เพิ่งจะเซานะคะ เพิ่งจะหยุดค่ะ ประมาณ 5 โมงแลงแหละฝนหยุด ก็เลยลงมาถ่ายเอาบรรยากาศท้องทุ่งนา ท้องทุ่งนาฝนตกใส่นาข้าวแล้ว มีน้ำแล้ว หลังจากที่แห้งมาตั้งโดน ทีนี้น้ำมีแล้วค่ะนี่ น้ำมาแล้ว ข้าวก็เขียวแล้ว ข้าวก็เขียวงาม ฝนฟ้าจะไปแล้วบ่นี่เดียว ก้อนเมฆก้อนหนึ่ง จะไปหรือยัง หรือว่ายังอยู่ ฝนตกปรอยๆ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืน แล้วก็ตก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  วันนี้ไม่ได้ไปไสเลยฝนตก ทีนี้ก็จะมาแจ้งข่าวให้ทราบนะคะ ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยนะคะ วันจันทร์ค่ะ เจอกันค่ะ ยังเหมือนเดิมค่ะ ยังไม่ได้ปิดค่ะ ตลาดนัดโคกระบือดอนทอย เจอกันนะคะ วันจันทร์นะคะ ตลาดดอนทอย มีทุกวันจันทร์ที่ดอนทอยค่ะ ตำบลสามัคคีพัฒนา อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครค่ะ ทุกวันนะคะ แล้วก็โทรถามได้ค่ะ เบอร์ตลาดค่ะ ว่าเปิดบ่ ทางไปทางมานี่แหละค่ะ เบอร์โทร 064 245 8421 ค่ะ โทรถามค่ะ ทางไปทางมา ถ้ามาจากที่ไกล ที่ต่างจังหวัดก็ดี ว่าปิดหรือเปิดก็โทรถามได้ค่ะ ที่เบอร์ 064 245 8421 ค่ะ ที่เบอร์ตลาดนะคะ โทรหาได้ค่ะ สอบถามเส้นทางค่ะ ที่ตลาดดอนทอยค่ะ ทุกวันจันทร์ค่ะ ที่ดอนทอย เจอกันนะคะ ที่ดอนทอยค่ะ ถ้าฝนตกกะ คือช่วงสิเซาละ เพราะว่าวันจันทร์เนาะ วันจันทร์ฝนตก ก็คือสิหยุด แต่มื้อนี้ก็ยังซาเม็ดละ ฝนซาเม็ดแล้ว ผ่านไปแล้ว เพราะว่ามื้อนี้ก็วันศุกร์เนาะ มื้ออื่นวันเสาร์ มื้อฮือวันอาทิตย์ วันจันทร์ ท้องฟ้ามันจะครึ้มๆนั่นนะคะ เพราะว่าฝนยังบ่ไป มันจะครึ้มๆหน่อย มันจะบ่แจ้งสว่างปานใด ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามได้ค่ะ วันจันทร์ค่ะ ชมกันพบกันที่ตลาดนัดโคกระบือดอนทอยจ้า วันจันทร์จ้า คลิปนี้ก็ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า ก็ทีแรกว่าจะลาจอแล้วค่ะ ทีนี้ให้เบิ่งต่อกันค่ะ ควายกำลังจะมาค่ะ ควายกำลังจะมา กำลังจะไหลเข้าคอก กำลังจะเข้าบ้าน น้ำไหลแล้วเนาะ
หลายแล้ว
ไหลแล้วน้ำ ค่อยยังชั่วแล้วน้ำเยอะแล้ว ฝนตกน้ำนอง ทุ่งนา ทุ่งนาแดนนี้ ก็มีเจ้าทุย ลงหนองละ ลงหนองอีกแล้ววะ เออ ลงหนอง ต้องลงหนองประจำละ ไม่ได้ต้องลงหนอง ต้องอาบน้ำก่อนเนาะ ไม่อาบน้ำบ่ได้ ต้องอาบน้ำ มองสารขี้ตมเยอะแยะ เจอกันนะคะ วันจันทร์ค่ะ ตลาดเปิดค่ะ มาข้างพี้ ขึ้นทางพี้ตัวนี้ฮะ ไปแล้ว ไปแล้ว เดี๋ยวไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ฝนตกชุ่มฉ่ำ น้ำขึ้น แต่หากยังบ่มีปลานะคะ แต่ถ้าฝนตกหลายๆ เนี่ย จะได้ตึกสะดุ้งก็จะมีปลา ตึกสะดุ้ง แต่นี่ฝนยังบ่แฮงปานใด ถ้าฝนแฮงนี่ อันที่เหลียวเห็นน่ะ น้ำเบิดเลยค่ะนี่ แล้วก็จะมาตึกสะดุ้งอย่างนี้แหละค่ะ น้ำหลาย ตึกสะดุ้งเอาปลา แต่ปีนี้หาน้ำยังบ่มา จักสิได้ตึกสะดุ้งบ่ปีนี้ จักจะได้ปลาบ่ ทุกปีน่ะ ตึกสะดุ้งเอาปลาแล้วค่ะน้องนี่ จะมีอันลวง เพิ่นเอ็ดลวง เอ็ดหานไว้ตึกสะดุ้งนะ แต่ละคนก็มาตึกสะดุ้งเรียงแถว ได้ปลาหลายได้ปะนี่ ปลาเป็นถัง เป็นคุพุ้นละ ได้ปลาหลาย ปีนี้ก็รอก่อน รอฝนตกแห้งๆ ก่อน แล้วจะมีน้ำ แล้วก็จะมีปลา แล้วจะมาถ่ายให้เบิ่งค่ะ ท่งนี้จะมีแต่น้ำเลยนะคะ ถ้าฝนมานะ ฝนมานะจะมีแต่น้ำ แล้วก็มีปลาด้วย มีปลาก็จะตึกสะดุ้ง แล้วก็เอาปลาไปเอ็ดปลาร้า ปลาเจ่า ปลาจ่อม ปลาแดก จะมีปลา อันนี้สิขวมน้ำบ่หรือบ่ขวมเนาะ จะขวมน้ำหรือบ่ขวมนะ
มันบ่ขวม
บ่ขวมบ่ สิขวมหรือบ่ขวม พอดี อันนี้ขวมน้ำตัวนี้ อันนี้ขวมน้ำ มาแต่ถ่ายนา นาพุ้นแหละ นาข้าว ทีนี้อันเห็นควายก็เลยมาถ่ายควายบัดนี้ ถ่ายนาข้าว ถ่ายนาข้าวพุ้นแหละ นาข้าวเขียวขจีพุ้นแหละ ทีนี้ก็จะมาถ่ายควายแล้วนี่ มาถ่ายควาย
โคตรหนักเลยรถคัน
ถ่ายควายเลย เอา โอ้ เด้ ลงน้ำแล้วโห พากันลงน้ำแล้วโห แล้วลุดๆ โห
ควายไอ้ป๋องอยู่นะ ที่เจ้าขาย
เออ บ่ แม่นบ่
เออ
ขายจักบาท
68 บาท
โอ้ 68 บาท โอ้
ถ้าสนใจก็ไปซื้อได้
สนใจก็ซื้อนำไผ
นำอีพ่อ
นำอีพ่อ อีพ่อขายอยู่บ่
ขาย
เด้ ขายตัวจักบาท
ตัวละ 1,000
ตัวละพัน โอ้
ของไอ้ป๋องตัวละ 10
ตัวละ 10 ตัวละพัน ตัวละแสนบ่เธอ
ตัวละแสนหมื่น
โอ้ แสนหมื่นพันพู้น 68 นี่ 68,000 พู้นบ่ เด้
แสน 68
โอ้ โอ้ บ่ เด้
ถ้าไม่ใครสนใจก็มาซื้อได้
โอ้ มาซื้อได้เลย ขายบ่
ขาย
ขายจักโต
68 ขายไป 1,000
ขายไปหนึ่งโตแล้วบ่ หรือขายจักโตละ
ขายไปสามโตละ
ขายสามโตละ
เออ
พอจังหน่อยเนาะ แต่ก่อนหลายแท้
ขาย
ตอนนี้บ่หลายแล้วควายนะ ขายไปแล้ว แต่ก่อนหลาย
ขายไปเยอะ
ขายเยอะเหรอ ขายเยอะใช่ไหม
อยากได้ควายใหม่ก็ไม่ได้
โอ้
ไม่ได้กัน
บ่
อยากได้ควาย
มันได้
ตอนนั้นจะไปเป็นพันธุ์แม่เนี่ย
มันได้ลูกใหม่หรือยังลูกมัน
ลูกมันเพิ่งจะได้เนี่ย อีแตนน่ะ
เพิ่งจะได้บ่
ใช่ เพิ่งจะได้
เออ เดี๋ยว
ก็บอกว่า เพิ่งเสียไปเป็น เพิ่งเสียไปหัดแม่พันธุ์มันก็ซื้อเลย
บ่ โอ้ ติ
ตัว
อ๋อ
ทั้งซื้อก็เพิ่งจะไปหัดแม่พันธุ์มา สิไปเอาหัด
คัด
แม่พันธุ์
คัดแม่พันธุ์ใหญ่ๆ บ่
เออ แม่พันธุ์ใหญ่ๆ น่ะ
พ่อพันธุ์ใหญ่ๆ มาบ่
เออ แม่น ก็บัดซื้อรถ
เดี๋ยวไล่ขึ้นเบิดแล้วพู้น
บ่ขอเลย
ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีจ้า
แฟนก็ไปถ่ายอยู่ข้างในจ้า